องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมาก อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพัทลุง เชิญทุกท่านเที่ยวงาน ย้อนรอยประวัติศาสตร์ ร.ศ. 108 ตามรอยพระพุทธเจ้าหลวงครั้งที่ 18 ประจำปี 2565 ระหว่างวันที่ 22 ถึง 25 กรกฎาคม 2565 ณ หัวแหลมบ้านเขาชัน และหน่วยพิทักษ์ป่าอ่าวท่ายาง กิจกรรมภาคกลางวัน สักการะพระบรมรูปรัชกาลที่ 5 ณ ดินแดนประวัติศาสตร์ บ้านเขาชัน
ริมฝั่งเขาชันอัศจรรย์ฉันนั่งชมวิว ลมพัดเฉยชิว วาบริ้วอารมณ์อ่อนไหว
ชม เชียร์ การแข่งขันกีฬาพื้นบ้านทางน้ำ การแข่งขันฟุตซอลเกาะหมากคัพครั้งที่ 2 นำติดล้อนำเที่ยวชุมชน เทศกาลกินกุ้งสามน้ำช็อปสินค้าโอท็อปท่องเที่ยวเขาป่านาเล
บ้านน้องสาวมีธรรมชาติสดชื่น บ้านช่องฟืนพี่บ่าวเคยมาเที่ยวไม้โรไม้บ้านน้องเห็นเลสาบหาดทรายอาหารมีมากมายเห็นว่าร้อยร้อยทั้งเพ
กิจกรรมภาคกลางคืน ชมการแสดงแสงสีเสียงตามรอยพระพุทธเจ้าหลวง โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา การแสดงชุมชนลายแดนซ์การแสดงเด็กนักเรียนโรงเรียนในพื้นที่ตำบลเกาะหมาก ศิลปะพื้นถิ่นและศิลปินรับเชิญทุกค่ำคืน วันที่ 22 กรกฎาคม ชมหนังไข่นุ้ย สอตะลุงบัณฑิต 23 กรกฎาคม ชมการแสดงวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนมัธยมเกาะหมาก และศิลปินนักร้อง ลูกหลานชาวบ้านตำบลเกาะหมาก น้องครีมทันชนก
ชอบเธออย่างแรงแต่ว่าแฟนเธอมี
แค่ปิดรอยยีแต่ต้องเบรกถ่ายบัตรอยากเป็นแฟนเธอแต่เป็นได้แค่คนรู้จัก
24 กรกฎาคม ชมมโนราสีทน 25 กรกฎาคม ชม รำวงย้อนยุค สมพงษ์วงลูกคลัก
มีงานแล้วไม่ต้องแลงเรื่องลักแกงมีทั่วทุกที่ เจ้างานก็รู้กันดี ว่าไม่มีเวลาเฝ้าครัว
ชมฟรีตลอดงาน พบกับจุลีแหลงเล่า เน็ตไอดอลชื่อดัง 23 กรกฎาคม ประธานเปิดงานโดย นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดประตูการท่องเที่ยวสู่ตำบลเกาะหมาก เชิญทุกท่านเที่ยวงานย้อนรอยประวัติศาสตร์ ร.ศ. 108 ตามรอยพระพุทธเจ้าหลวง ระหว่างวันที่ 22 ถึง 25 กรกฎาคม 2565 องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมาก อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง
พักผ่อนให้บายใจ กุ้งหัวมันกินร้อยอย่าบอกใคร กุ้งน้ำจืดตัวใหญ่ของดี อ้าวถ้าอย่างชมวิวทิวทัศน์ และสวยนัดแสงตะวันแต้มสี